สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแฮกเตอร์นะคะ วันนี้ขออนุญาตฉายเดี่ยวเนื่องจากพี่โจติดภารกิจนะคะ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวรถของคุณลูกค้ากันนะคะ คันนี้เป็นยี่ห้อโคมัสุนะคะ เป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ คันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดชัยภูมินะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะขอออกตัวก่อนว่าถ้าเกิดการอธิบายนะคะ ไม่ละเอียดเท่าพี่โจ้นี่ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่เขาติดภารกิจยาวทั้งวันเลยไม่มีเวลามารีวิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะขออนุญาตพาคุณผู้ชมชมสินค้านะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมสินค้าของเรานั้นนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่โอ๊ตนะคะที่เลือกซื้อรถ นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตบอกราคาค่าตัวนิดนึงนะคะสำหรับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ นะคะ ราคาค่าตัวนะคะสำหรับคันนี้เลยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับราคารุ่นนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ไปจน หนึ่งล้านหกแสน บาท อันนี้อย่างที่บอกไปนะคะรถรุ่นเดียวกันออปชันเดียวกันเลยนะคะ สเปคเหมือนกันแต่ราคาแต่ละคันต่างกันหนึ่งเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับต้นทุนนะคะ เพราะว่าต้นทุนแต่ละคันมาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นราคาขายก็อาจจะมีแบบ เอ่อเรียกว่ายังไงอ่ะมันคือมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สองขึ้นอยู่ออปชันที่คุณลูกค้าต้องการด้วยนะคะ อย่างบางท่านต้องการติดลายหัวเจาะเพิ่ม เปลี่ยนใบแท็กเป็นใบแท็กใหญ่ อันนี้แน่นอนค่ะ ราคาค่าตัวของรถเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เพื่อเสียเวลาค่ะเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสีสันสวยงามมากอย่างที่บอกไปนะคะ อยากได้สีไหนบอกมาได้เลยนะคะ ทีมช่างเราจัดให้ได้นะคะ เรามีชาร์ตสีให้ หัวเก๋งเป็นสีแดงบุ้งกีเป็นสีขาวอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะคุณผู้ชมค่ะเลือกได้เลยตามใจชอบนะคะ โอเค เรามาดูกันที่ช่วงล่างกันก่อนนะคะคันนี้แท็กเป็นใบแท็กเดิมนะคะ เป็นใบแท็กห้าสิบเซนแต่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็คือเราทำการติดตั้งก้อนยางให้กับคุณลูกค้าของเราค่ะ อันนี้เราติดให้ฟรีไม่คิดเงินนะคะ บอกเลยว่าถ้าเรามีของแล้วก็แบบสวยๆกริบๆคุณลูกค้าอยากได้ อันนี้เราติดให้เลยไม่คิดเงินนะคะ ไม่มีก็ค่อยว่ากันอีกทีนะจ๊ะแต่อันนี้เรามีนะเราติดให้ฟรีนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมค่ะทำการเสริมเฟรมข้างล้อนำนะคะ อันนี้ก็ช่วยสำหรับเขาเรียกว่าการถ่างได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะคะแล้วก็สำหรับช่วงล่างนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ทีมช่างเรารื้อเช็คให้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อโซ่ล้อนำริม sprocket ตัวไหนไม่ดีเราเปลี่ยนให้ใหม่หมด แต่อันไหนที่ดีอยู่แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ และที่สำคัญค่ะทำการกลับบูชนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันตัวเดินให้นะคะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะอันนี้ก็เป็นติดตั้งถาดวางรองเท้าให้นะคะคุณผู้ชมค่ะตอนเย็นๆก็วางเบียร์ได้นะคะ วางเบียร์วางเขาเรียกว่าอะไรจิบเบานะคะ หลังจากเขาเรียกว่าจกเสร็จนะคะ นิดนึงก็คือสีค่ะ อย่างที่บอกไปเห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะสีสวยนะคะคันนี้เรียกได้ว่า ถ้ามองดูแล้วมันดูแบบว่ายังไงดีอะทะมัดทะแมงเนาะดูแบบขรึมๆอันนี้ที่ฉันคิดเอาเองนะคะ <laughs> ส่วนแผงข้างนะคะ ก็ทำการเจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนให้เด้อพี่น้องเด้อนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตขอดูภายในหน่อยนะจ้าโอเคจ้ามาเลยจ้านะคะนี่ค่ะมีตัวปรับ control นะคะถนัดขับแบบไหนปรับได้เลยปรับได้สี่ระบบมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าท่านจะถนัดขับนะคะยามาฮ่าฮอนด้าเวฟร้อยนะคะ แม่ไม่ห้ามหนูหน่อยเหรอ ไม่ห้ามหนูหน่อยสิ <laughs> ตัวปรับ control แหม ปรับได้สี่ระบบนะคะ ส่วนไส้กรองอันนี้เป็นกรองอากาศเราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แบตเตอรี่ก็ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งาน รวมถึงระบบต่างๆนะคะ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยจ้าคุณผู้ชมจ๋านะจ๊ะโอเค เรามาดูในส่วนของสีสันดูสิโท ปัวอันนี้ก็เห็นเป็นสีดำนี่นี่อันนี้ก็เป็นสีสีเทาเนาะนะคะ แล้วก็ไฟเลนนะคะ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนี่เป็นไฟเลนใหม่ ถ้าของเดิมใช้ไม่ได้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็สติกเกอร์เป็น สาม เอ็ม อย่างดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพ่วงมาด้วยโลโก้โลโก้ของบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะคะ บอกได้เลยว่าบริษัทนี้ปัวปังอลังการนะคะ เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ จัดหนักจัดเต็มรถให้คุณลูกค้าทุกคันค่ะนะคะ เรามาดูในส่วนของปั๊มป้ามปั๊มป้ามข้างนี้เราก็เจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนให้เด้อคุณผู้ชม ปัว ขอฟ้องโซเชียลแป๊บ เพราะว่าปั๊มสวยมากคุณผู้ชมค่ะในส่วนของปั๊มไฮดรอลิก อันนี้เป็นปั๊มเดิมๆนะจ๊ะไม่ได้มีการพ่น ในส่วนของปั๊มทุกๆคันเลย ถ้าคุณลูกค้าไม่ขอเราจะไม่พ่น เพราะว่าเราจะให้คุณลูกค้าคุณผู้ชม หรือใครก็ตามที่ได้มาใช้รถคันนี้นะคะ ได้เห็นเนื้อเดิมๆของปั๊มนะคะ ในส่วนของปั๊มพี่ช่างเราก็จะทำการตรวจเช็ครั่วซึมรวมไปถึงระบบไฟฟ้าทั้งคันแต่นี้บอกเลยว่าไฟฟ้าน้อยไม่จุกจิกนะคะสำหรับท่านใดที่กลัวเรื่องระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็เครื่องคันนี้เป็นเครื่องคัมมินนะคะ ยังไม่ใช่เครื่อง common rail นะคะ ดูแลง่ายนะคะ ไฟฟ้าน้อยไฟฟ้าไม่จุกจิกนะคะ แนะนำเลยค่ะ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ แล้วก็ในส่วนของถังโซล่าหม้อน้ำไฮดรอลิก อันนี้ทางร้านเราพี่ช่างเขาถอดล้างให้ใหม่หมดนะคะ กริปค่ะคุณผู้ชมนะคะ โอเค ในส่วนของซีลกระบอกจ้าเปลี่ยนให้ใหม่นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ามีการรั่วซึมนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่กระบอกเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปถ้ามี เราส่งไปอาคมให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ สายไฮดรอลิกค่ะ ไม่ได้รับประกันแต่ว่าก่อนส่งนะคะ พี่ๆเขาก็จะทำการสายไหนใกล้แตกสายไหนไม่ดีเปลี่ยนให้ใหม่นะจ๊ะแล้วก็ก่อนส่งนะคะ ก็จะทำการอัดสายให้นะคะ แล้วก็ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานจ้ะอ่าอันนี้นะคะก็เป็นตะแกรงกันภัยนะคะกันพยานอันตรายต่างๆนะคะไม่จะนำรถของเราไปจกไปขุดที่ไหนนะคะ ตะแกรงตัวนี้ช่วยได้ค่ะนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นตะแกรงกันกระจกนะคะขยับขึ้นมาคือเป็นส่วนของฟิล์มค่ะ เราติดให้แบบเต็มคันแล้วก็เป็นฟิล์มแปดสิบบอกเลยว่ามืดมากนะคะแต่ว่ามืดขนาดไหนก็ยังสว่างไสวกว่าอนาคตดิฉันนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นฟิล์มแปดสิบแล้วก็ไฟส่องสว่างค่ะเป็นอันใหม่เลยนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะไฟส่องสว่างนี่ติดให้ใหม่นะคะไปที่บุ้งกี่ค่ะคุณน้องขานี่อันนี้เรา train ตากล้องมือใหม่นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าภาพมีการเอียงการสั่นอันนี้ให้อภัยน้องเขานิดนึงนะคะมือใหม่นะคะโอเคในส่วนของบุ้งกี่อันนี้เป็นบุ้งกี่เดิมสเปคเดิมๆเลยมาสีฟันแต่ว่าเราทำการเปลี่ยนฟันให้นะคะเพราะว่าฟันเดิมๆมาฟันผุบอกแล้วว่าตอนเด็กๆกินลูกอมเยอะนะคะอันนี้คุณหมอทางบางนาก็ทำการเปลี่ยนฟันให้ใหม่นะคะแล้วก็เสริมข้างเสริมหลังให้นะคะเพื่อความทนแข็งแรงทนทานของบุ้งกีวันนี้ถ้าพูดเร็วไปขออภัยด้วยนะคะแดดร้อนนะคะแดดร้อน แล้วก็นี่ค่ะทำการเสริมหน้าอาร์มให้นะคะผู้ชม บูชสลักต่างๆค่ะตรวจเช็คให้ทุกจุดนะคะถ้าเกิดว่ามีการรั่วเอ้ยไม่ใช่รั่วถ้าเกิดว่ามีการหลวมนะคะทีมแพทย์บางนาค่ะ repair ให้ฟิตนะคะเสริมจระบีให้ทุกจุดอัดแผ่นชิ้นให้ทุกจุดค่ะคุณผู้ชมโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆทีมช่างเอ่อเขาเรียกว่ามือสมัครเล่นก่อนเนาะเพราะอาจจะยังไม่มืออาชีพเท่าพี่โจนะคะมาลองระบบให้เราดูอาจจะไม่ได้มีการอธิบายละเอียดเหมือนพี่โจนะคะแต่เราจะให้ดูความแรงของรถค่ะรถร้านเรานะคะไม่แรงแต่แซงทางโค้งค่ะ เชิญดูค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจาก ท่านผู้ชำนาญการนะคะคือป๋าจ่อยหรืออาจารย์จ่อยของเรานั่นเองนะคะมาทำการ ลองระบบนะคะให้กับคุณผู้ชมได้ดูเนื่องจากพี่โจติดภารกิจนะคะกับต่างจังหวัดหลายวันเลยเดี๋ยวขั้นต่อๆไปนะคะก็ ต้องเป็นอาจารย์นะคะรีวิวหรือว่าทดลอง ขับให้คุณผู้ชมดูไปก่อนนะคะสำหรับท่านใดที่ คิดถึงนะคิดถึงเอ่อคิดถึงพี่โจนี่ก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะคะกลับไปทำธุระที่อุบลนะคะ สำหรับคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปนะคะก็เป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ นะคะสำหรับรุ่นนี้ทางร้านยังมีให้ท่านเลือกอีกมากมายนะคะก็สามารถเข้ามาชมสินค้าจริงๆที่ร้านของเราได้นะคะสำหรับบางนาแทรคเตอร์นะคะร้านของเราเปิดทำการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดแต่ว่าวันอาทิตย์ที่ตรงกับวันที่หนึ่งพฤษภาคมหรือวันแรงงานนี้นะคะทางร้านหยุดทำการหนึ่งวันนะจ๊ะ หลายคนถามเข้ามาว่าทำไมรุ่นนี้ขายดีจังเลยนะคะเพราะว่าเออเป็นรุ่นที่ไฟฟ้าน้อยนะคะไฟฟ้าไม่จุกจิกนะคะดูแลรักษาง่ายเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะสำหรับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ คุณผู้ชมค่ะเป็นเครื่องคัมมินนะคะยังไม่ใช่เครื่อง Common Rail นะคะไฟฟ้าไม่เยอะไม่จุกจิกอย่างที่บอกไปนะคะดูแลง่ายจ้าสำหรับมือใหม่นะคะก็ ถ้ายังไม่กล้าเล่นเอ่อรุ่นที่มีไฟฟ้าทั้งคันหรือว่า Common Rail นะคะ ก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยแนะนำนะคะ ถ้าให้ทางร้านเราตรวจเช็คระบบให้เรียบร้อยแบบนี้รับประกันเลยค่ะ ถึงหน้าบ้านปุ๊บลุยงานยาวๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องมากังวลนะคะ ว่าจะต้องโอ้ยซื้อไปซ่อมไปนะคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ รับประกันนะคะ เพราะว่ารีเซ็ตระบบแล้วก็ตรวจเช็คระบบต่างๆ ให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะบอกไปแล้วนะคะ บอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ ร้านของเรานะคะ มีการรับประกันสินค้าให้ท่านหนึ่งเดือนเต็มนะคะ หลังจากรถถึงหน้าบ้านหรือหน้างานของคุณลูกค้านะคะ รับประกันให้ทั้งคันค่ะ ยกเว้นสายไฮดรอลิกนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าที่ซื้อรถกับบางนาแทรคเตอร์ไปจะอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร ช่างของเราไปเคลมให้ถึงบ้านค่ะ ไปเคลมให้ถึงที่เลยนะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนะคะ แต่ว่าหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วนะคะ ตลอดจนอายุการใช้งานของรถค่ะ เรียกทีมช่างเราได้ตลอดนะคะ ไปดูแลให้ถึงที่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าจะมีค่าบริการนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นค่าอะไหล่ค่าแรงนะคะ แล้วก็ค่าเดินทางค่ะ นี่ อ่าในเรื่องของสีสันนะคะ จะพูดทั้งตอนนี้แล้วก็ตอนปิดท้ายคลิปเนาะ ก็คืออยากได้สีไหนบอกเข้ามาได้เลยนะคะ เราจัดให้ท่านได้นะคะ จะต้องการเป็นสีเดิมสเปคเดิมๆของโคมัตสุก็ได้นะคะ หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ เรามีชาร์ตสีให้ท่านเลือกนะคะ ดิฉันชอบชอบประสัน <laughs> พอตกแล้วแล้วพี่น้อง ชอบสีคันนี้นะโท มันดูแบบถ้าเป็นคนก็เอาเป็นพี่เวียศุกลวัฒน์ละกันดูแบบขรึมๆ เท่ๆอะไรอย่างงี้นะคะ สวยๆนะคะสำหรับคันนี้ อันนี้ก็เป็นการลองระบบคร่าวๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทุกคันเลยค่ะนะคะ ก็ จะรู้ว่าเป็นยังไงก็ต่อเมื่อไปทำงานจริงๆนะคะ อยู่หน้างานจริงนะคะ อันนั้นรู้แน่นอนนะคะ แต่รับประกันค่ะ ตรวจเช็คให้แล้วพริ้วแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ ดูสิคะพริ้วยิ่งกว่าเอลสาวโคโยตี้อีกนะคะ ต้องเป็นรถที่นี่เลยค่ะ บางนาแทรคเตอร์นะคะอ่าพริ้วจ้าพริ้วนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะว่าพอได้ อ่า โคมัตสุนะคะ ทางร้านก็จะมีเป็นร้อยเอ่อร้อยยี่สิบรุ่นหกนะคะหก อี โอ แล้วก็มีรุ่นแปดนะคะสำหรับขนาดสองร้อยโคมัตสุตอนนี้หมดนะจ๊ะ ต้องอดใจรอนะคะ คอยกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไม่นานเกินรอค่ะ เดี๋ยวมีเข้ามานะคะ เนี่ย โอเคนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ปรมาจารย์ที่สละเวลานะคะ มาทดลองระบบให้กับรถของคุณลูกค้าของเรา แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้เราต้องปิดหน้าตาเซเลบไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้เจอหน้าตาเซเลบคลิปหน้านะคะ ผู้ชมคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองระบบแบบคร่าวๆให้กับคุณผู้ชมของเราได้ดูนะคะ แต่อย่างที่บอกไปเราจะเจอปัญหาจริงๆ ก็จากการใช้งานจริงจากหน้างานนะคะ แต่อย่าลืมค่ะ ทางร้านของเรามีรับประกันสินค้าให้ หนึ่ง เดือนเต็ม หลังจากรถถึงหน้าบ้านหรือหน้างานของคุณลูกค้านะคะ รับประกันให้ทุกจุด ยกเว้นสายไฮดรอลิก ถ้ามีปัญหาช่างของเราไปเคลมให้ถึงที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ว่าตลอดอายุการใช้งานของรถนะคะ เนื่องด้วยเจ้าของบริษัทของเรารวยมากค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็ยังดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานของรถนะคะ เรียกได้ว่าร้านเราไม่เน้นกำไรแต่เน้นได้หน้านะคะคุณผู้ชมคะร้านเราไม่เน้นกำไรเน้นชื่อเสียงค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็ยังดูแลรถให้ตลอดเพียงแต่ว่าจะมีค่าบริการนะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อค่ะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะคะ และอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด นะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับรถขุดน้ำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่น พร้อมด้วยบริการการตรวจเช็คซ่อมบำรุง มีบริการหลังการขายนะคะ ต้องบางนาแทรคเตอร์เลยสำหรับวันนี้ขอโทษคุณผู้ชมด้วย ถ้าเกิดว่าพูดเร็วไปนิดนึงนะคะ มันร้อนนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ดิฉันค่อนข้างจะชินนิดนึงนะคะ เหมือนซ้อมตกนรกนะคะ เพราะเวลาตกลงไปจะได้ชินนะคะ ตอนนี้เริ่มชินแล้วนะคะ ไม่ <laughs> เป็นไรสงสารตากล้องเดี๋ยวจะรีบไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ YouTube ของเรานะคะ ช่องรถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์ ชื่อแฟนเพจก็ชื่อเดียวกันนะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ บางนาเว้นวรรคแทรคเตอร์ค่ะ ไปกดติดตามกันได้นะคะ พี่โจเขาจะทำการไลฟ์สดให้ดูเป็นประจำนะคะ เพราะว่าอย่าง YouTube ของเราเนี่ย เราก็จะอัปเดต ส่วนมากจะเป็นสินค้าที่คุณลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะมาโชว์แบบ โชว์เบื้องหน้านะคะ ส่วนไลฟ์สดของเราส่วนมากจะพาไปดูเบื้องหลังนะคะ คุณผู้ชมไปติดตามกันได้สำหรับ Facebook ของเราสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า